วันที่ไอ้ ไอ้คนกลางพยาบาลก็รับปริญญา วันนั้นลูกบอกว่าแม่ไม่ดีใจเหรอ ลูกชายจะรู้คนแรกเลยเขาบอกแม่เหนื่อย วันที่พวกเราจบนี่คือวันที่แม่เหนื่อยที่สุด
อืมทำไม
คือ คือความเหนื่อยของเขาที่เขาให้เขาไม่ให้โอกาสตัวเองเหนื่อยเขาไม่ให้โตโอกาสตัวเองหยุดเขาหยุดไม่ได้
อ๋อ
ป่วยไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ ถ้าเหนื่อยแล้วไม่มีอะไรไปต่อ
ครับผม
แล้วพอมาถึงวันที่เขาจบเหมือนร่างกายเราอนุญาตให้ตัวเองเหนื่อย
อืม
จริงนะป้าป้าวันนั้นเนี่ยป้าเหนื่อยจนป้ายกแขนขาไม่ขึ้นเลย
ป้าขออนุญาตจับมือหน่อยครับ
จริงๆป้าป้าป้าเหนื่อยป้ายอมรับตัวเองว่าทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้แต่ลูกชายมันจะเข้าใจว่าร่างกายแม่ยอมให้แม่เหนื่อยแล้วยอมให้พักแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ อื ม ครับผม
แล้วมันไม่ใช่ธรรมดา คือบางบางทีป้าก็ว่าสัตว์มันก็มีความรู้สึกนะเพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้
ความรู้สึกยังไงครับป้า?
มันมีความรู้สึกเหมือนว่าใครเมตตาเขา เราเลี้ยงเขาด้วยใจ เราเลี้ยงเขาแบบอะไรเขาสื่อได้นะ ถึงแม้ว่าเราเลี้ยงเขาไปแล้วเพื่อขาย
ครับ
แต่เขาไม่รู้ว่าป้าคิดมากหรือเปล่า เขาจะไม่อาฆาตคนที่เลี้ยงเขา เพราะหมายถึงว่าเวลาอยู่กับเขาเราเราให้เขากิน เราให้เขาสมบูรณ์เราไม่ได้ให้เขาอด
ครับผม
แล้วพอเราจากนั้นมันก็เหมือนเป็นวัฏจักรเนาะว่ามันเป็นอย่างนี้
อืม ครับผม
แต่ลูกสาวเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพอจะขายแล้วก็สงสารเขาเลยไม่อยากนั่น
ครับ สำหรับป้าล่ะครับ
ป้านะป้าป้าจะคิดแบบเพียงว่าอาจจะเป็นเราอายุมากขึ้น เราอาจจะเป็นคิดว่ามันก็เป็นเหมือนว่า ธรรมชาติของโลก
อืม
ป้าว่าจะไปคิดอะไรมากมายอย่างย่าเนี่ย ถ้าถ้าถามว่าคนอื่น เขาเลี้ยงวัวเขาก็เลี้ยงเครียดนะ
ครับผม
เขาเครียดแบบไหนรู้ไหมหัวอาหารรำหลายสิ่งหลายอย่างที่เขามาบำรุงวัว
ครับ
แล้วที่สำคัญเขาจะทิ้งวัวพันธุ์พื้นบ้าน สังเกตดูเลยเพราะอะไร
อืมไม่ค่อยมีสายพันธุ์นี้เนาะ
เขาก็ไม่ค่อยเลี้ยง แต่ป้าป้าชอบไอ้แบบวัวกระโดนวัวอะไรเนี่ยป้าชอบ
เพราะเพราะอะไรครับป้า?
เพราะหนึ่งดูแลง่าย ทนทาน
ครับผม
แล้วเขาไม่ใจเสาะด้วย โรคโรคไม่ค่อยมีนะคุณสังเกต
อืม ครับผม
แล้วทีนี้พอเราไม่ใช้ป้าถ้าป้าขายเหมือนคนอื่นป้าขายได้ไหมได้
ได้
เพราะต้นทุนป้าไม่มีนี่
ครับผม
หัวอาหารถุงเท่าไหร่แล้ว
ครับผม
รำถุงเท่าไหร่แล้ว ไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วทีนี้พอมันสูงปุ๊บแล้วทีนี้ ถ้าวัวเขาอะวัวพันเนาะเขาเคยได้สามหมื่นสี่หมื่นต่อตัวเขาจะมาขายห้าพันหมื่นหนึ่งเขาขายได้ที่ไหน
ไม่ได้ครับ
ของป้าป้าขายแบบว่าห้าพันก็ขายได้ป้าไม่สนใจถ้าป้าจะขาย
ครับผม ครับ
แต่เรายังไม่ถึงตรงนั้นเราก็อยู่ไป
ครับผม
โอ้โมโหเขาว่าปล่อยปุ๊บเนี่ยพากันลุยต้นข้าวเลย
อ๋อ
อันอันนี้รอบที่สามแล้วนะเนี่ยหญ้าเนี่ย
ทำไมให้วัวกินเยอะจังเลยครับป้า?
หญ้ามันเยอะ เต็มนั่นเลย
เหลือเฟือเลย
เหลือเฟือ
เห็นคุณป้าบอกว่าเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่?
ก็เลย อันอันอันตัวนี้ป้า ตอนเริ่มแรกสามปีเนาะนั่นไอ้สองตัวนั่น
ครับผม
และอันนี้เนี่ยเพิ่งมาปีสองปีตามมาเรื่อยๆ
อื ม
เขาไม่ค่อยจะ แต่ลูกสาวเห็นแต่เขานั่นน่ะ แต่เขาจะถามป้าไหนของเขาอ้าว
<chuckles>
ไม่ให้แม่เลี้ยงแล้วทำไมนั่นของเขาของเรา
ครับผม ป้าครับทำไมต้องมัดเชือกไว้อย่างเงี้ยครับ
เวลาเวลาหน้าตอนนี้ฝนมันมันมาเนาะฝนมันมาหลายวันแล้ว
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราไม่มัดปุ๊บอะเขาจะเดินเหยียบ พอเหยียบเข้าไปปุ๊บเขาจะดึงขึ้นเองไม่ได้
อ๋อ
แล้วเขาก็จะอยู่กับที่แล้วก็จะพันกัน
ครับผม
ตัวไหนที่เรามัดได้ก็มัด ตัวไหนมัดไม่ได้ป้าก็ปล่อย
อืม
อืม <laughs> มีความสุข
แสดงว่าการที่เรามัดนี่มีที่มา มีเหตุผลด้วย
ใช่ ใช่ เรา
ทำไมยังเลี้ยงสายพันธุ์อยู่นี้อยู่
ตัวตัวนี้ป้าชอบ เพราะว่าเขาทนทานแล้ว ถ้าเราจะขายเราจะไม่มีความรู้สึกเสียดาย
ทำไมครับป้า
ต้นทุนเราถูกไง เนี่ยอย่างวัวพวกนี้ถ้าถามจริง ๆ เขาเป็นวัวที่ไม่มีราคา
วัวกระโดนนะ
ใช่
วัวพื้นบ้าน
เป็นวัวที่เขาเหมือนเขาทิ้งเลยอ่ะเขาไม่มีใครชอบเลี้ยงนะเขาจะเลี้ยงแต่ตัวนู่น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 เหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะใหญ่ๆนะ
อ๋อ
ไอไอตัวเนี้ยมันเกิดจากแม่แม่เขาเนี่ยแม่เขาเขาเป็นไอ้ลัมปีตาย
ครับผม
ตั้งแต่สองเดือน แล้วป้าก็เลี้ยงเขามาเหมือนลูกเลยอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ
ใช่
ครับผม
ตอนนี้เขากำลังตั้งท้องอยู่
อืม
ทีนี้พอพี่สาวก็บอกว่าถ้าเลี้ยงตัววัวแบบนั้นนะเขาบอกว่าตัวเดียวเวลาขายมันคุ้ม
ครับผม ไอ้วัวบราห์มันตัวใหญ่ตัวนั้นนะ
ใช่ แต่ป้าว่าป้าไม่สนน่ะป้าจะเลี้ยงพวกนี้มันน่ารักดีตัวเล็กๆ
ครับผม
แต่มันก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ <laughs> ที่ป้า
มันก็พอได้นะ
แต่มันกลางๆอ่ะคือมันไม่เล็กไม่ใหญ่
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรวัวไทกี้หรืออะไรนี่แหละ
ว่าเล็กมากตัวนั้น
ใช่ อันนั้นจะเล็กมาก
ไทกี้นี่เล็กกว่านี้หลายเท่าอยู่
ใช่ อันนี้คือมันกลายมานิดหนึ่งแล้ว
เป็นวัวไทยบ้านเราเนาะ
ใช่ ใช่
ครับผม
ป้าชอบป้าอยู่ของป้าอย่างเงี้ยป้าอยู่ได้นี่นี่พี่สาวสงสัยมันไปนั่งคุยกับวัวอีกแล้ว
<laughs> ไม่มาสักที
อย่างเงี้ยป้าชอบอยู่อย่างนี้แหละถ้าฝนไม่ตกป้าก็อยู่กับเขา
อ๋อ มีความสุขมาก
ชอบป้าชอบอย่างนี้
เคยได้ซื้อพวกหัวอาหารอะไรมาให้วัวกินไหมครับ?
ไม่ไม่ป้าไม่ได้ให้ เพราะว่าป้าเริ่มจากตัวนั้นอ่ะ พอแม่มันตายปุ๊บคือเขาเป็นตั้งแต่ก่อนแม่เขาตายแล้วเขาไม่ค่อยกินนม
ครับผม
เขาจะกินหญ้าแล้วมาหาแม่เขานิดเดียวแค่นั้นแหละพอแม่เขาตายปุ๊บเขาก็ไม่
อืม
แล้วป้าเอาหัวอาหาร เอานมผงมาให้เขามันไม่กิน เนี่ย มันไม่มีใครเชื่อเลยว่ามันจะรอดอ่ะ
อ๋อ
ไม่กินหัวอาหารไม่กินนมผง
แล้วทำยังไงถึงรอดได้?
ป้าก็เอาหญ้าเนี่ยเอาหญ้าอ่อนๆตรงไหนป้าก็ไปเกี่ยวมาให้เขามานั่งอยู่กับเขา
ป้อน
ไม่วางเขากินเอง
ครับผม
สงสาร
อืม
พอมาโตอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อเลยว่าอีนี่บอกที่เองดูมันยิ่งกว่าลูกอีก
แสดงว่ามันรอดมาได้จากฝีมือของป้าเลยนะ
คือบางบางทีป้าก็ว่าสัตว์มันก็มีความรู้สึกนะเพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้
ความรู้สึกยังไงครับป้า?
มันมีความรู้สึกเหมือนว่าใครเมตตาเขา เราเลี้ยงเขาด้วยใจ เราเลี้ยงเขาแบบอะไรเขาสื่อได้นะ ถึงแม้ว่าเราเลี้ยงเขาไปแล้วเพื่อขาย
ครับ
แต่เขาไม่รู้ว่าป้าคิดมากหรือเปล่า เขาจะไม่อาฆาตคนที่เลี้ยงเขา เพราะหมายถึงว่าเวลาอยู่กับเขาเราเราให้เขากิน เราให้เขาสมบูรณ์เราไม่ได้ให้เขาอด
ครับผม
แล้วพอเราจากนั้นมันก็เหมือนเป็นวัฏจักรเนาะ
อื
ว่ามันเป็นอย่างนี้
ม ครับผม
แต่ลูกสาวเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพอจะขายแล้วก็สงสารเขาเลยไม่อยากนั่น
ครับ สำหรับป้าล่ะครับ
ป้านะป้าป้าจะคิดแบบเพียงว่าอาจจะเป็นเราอายุมากขึ้น เราอาจจะเป็นคิดว่ามันก็เป็นเหมือนว่า ธรรมชาติของโลก
อืม
เพียงแต่ถ้าถ้าพูดถึงการกินป้าไม่กินเนื้อวัวนะ
ครับผม
เนื้อพ่อเคยบอกว่าสัตว์ที่มันลมหายใจแรง ลมหายใจหนักอย่าไปกินมัน
อ๋อ
ก็กินพวกไข่พวกไอ้ปลาอะไรไป
ครับครับผม
พ่อแค่จะบอกอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่า คนอื่นเขาคิดเหมือนเราไหม เพราะว่าถ้าเขาเลี้ยง
อืม
ถ้าเราเลี้ยงแบบการค้าเนี่ย เราก็เครียดอีกไง
ครับผม
เมื่อไหร่มันจะโตทำไมมันราคาตกอะไรเงี้ย ป้าก็ไม่นะ ป้าก็เลี้ยงเขาแล้วแต่เขาจะนั่นไปเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้ถ่ายพยาธินี่
ครับ แสดงว่าป้าเลี้ยงด้วยจิตใจจริงๆ
ใช่ป้าชอบ
ผมเพิ่งเข้าใจนะป้าว่า การที่เราปลดล็อกความรู้สึกได้นะ ป้าปลดล็อกได้เลยนะเนี่ย
คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับการปล่อยวางนะ ปล่อยวางบางทีคนก็บอกว่าทางพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องมาประยุกต์ใช้ด้วยกัน หมายถึงการปล่อยวางไม่ใช่หมายถึงเราไม่ทำอะไรนะ เราทำแต่หมายถึงเราอย่ายึด ยึดทุกสิ่งทุกอย่าง ยึดว่าต้องได้ยึด
อ
เมื่อคำว่าต้อืงได้มานี่คือความโลภนะ
ม
ความอยากเข้ามาทันที
ครับผม
พอเราเลี้ยงเขาแบบปล่อยมา พอถึงเวลาอ้าวตัวนั้นตัวนั้นเราจะปล่อยนะ ก็ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่าพวกนี้ตอนป้าซื้อมานะ
ครับผม
นู่นนู่นซื้อตัวนั้นนะป้าซื้อมามันแทบจะล้มเลยนะมันมากับลูก
อืม ครับผม
ลูกเขาไหนตัวผู้นี่ในตัวนี้ มากับลูก มาถึงเวทนานะบอกว่าโอ้ยเองได้กินอะไรบ้างไหมเนี่ย
ผอมมาก
ผอมเหลือแต่กระดูกมันจะมันจะจะเซน่ะ มันจะล้มอ่ะ
ครับผม
ป้ามาเลี้ยงเดือนเดียวก็เริ่มมีเนื้อมีหนังมาคนที่เคยเห็นเฮ้ยไอ้นี่บอกที่เองเอามา
อื ม <chuckles>
<laughs> ก็ได้หัวเราะกัน
ครับผม
มันมันอยู่ตรงนี้คนเราชีวิตมันไม่มีอะไรมากมายหรอกถ้าพูดถึงมันอยู่กับความเรียบง่าย จริง ๆ ทุกวันถ้าใครเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ป้าย่าอยู่ยากนะเพราะค่าครองชีพมันสูง
สูงมากครับป้าแล้วทุกอย่างถูกลง
สูง เนี่ยเนี่ยป้ากำลังนั่งคิดนะ ไม่ต้องว่ามีลูกเยอะลูกแค่สองคนเนาะแล้วถ้าเกิดว่าทำงานแค่คนเดียว อีกคนหนึ่งอยู่ แล้วทำงานเราก็ไม่ได้ว่าวันวันละสามร้อยอะพูดง่ายๆ
ครับผม
คุณคิดดูนะสามร้อยอาหารน่ะหนึ่งครอบครัวสี่คนเนี่ย มันไม่พอนะร้อยหนึ่ง
ไม่ ไม่ ไม่พอ แน่นอน ครับ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ
แล้วถ้าน้ำมันรถ
ร้อยหนึ่ง
ค่ากินกลางวัน
ห้าสิบ บาท <chuckles>
แล้วเหลือไหมไม่เหลือ
ไม่เหลือ ครับผม
เพราะว่ากับข้าวยังไม่พอไอ้เหลือก็มันไม่เหลือแล้วค่ารถค่าราลูกไปเรียนอีกล่ะ
มัน
ค่าเทอมลูกอีกล่ะค่าไฟถ้าสมมติเช่าบ้านอีกล่ะ
อืม ครับผม
ป้าว่าคือถ้าไม่ไม่ไม่ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนี่ยคือยากลูกชายป้ายังบอกเลยแต่ก่อนเรากินอาหารน่ะกับสามอย่างได้นะทุกวันต้องอย่างหนึ่งแล้วอย่างหนึ่งคืออิ่มด้วยอย่างหนึ่งต้องประหยัดด้วยอย่างหนึ่งคืออะไรก็ได้ที่ให้ประโยชน์เรามากที่สุดไม่งั้นหนูอยู่ไม่ได้ลูกชายยังงงเลยว่าแม่แม่ส่งลูกสามคน
ครับผม อืม ได้ยังไง
เลี้ยงยายด้วยแล้วแม่ทำงานคนเดียว
อาทำได้ยังไงครับ?
แม่ทำยังไง แล้วยิ่งไอ้ไอ้ลูกที่เป็นพยาบาลน่ะ
อืม
ค่าเทอมเขาไม่ใช่น้อยๆนะเทอมหนึ่งนี่ตกไปก็ปีหนึ่งอ่ะเป็นสามเทอม
ครับผม
เกือบหกหมื่นแล้วค่าใช้จ่ายเขาอยู่ที่หออีกแล้วอะไรสารพัดของเขาอีกแล้วพร้อมกันกับน้องคนเล็กอีกคนคนโตก่อนแล้วเขายังถามเลยว่าเขา
แม่ทำยังไง?
แม่ทำยังไงเราบอกเขาเพียงว่าอย่างเดียวว่าหนูรู้ไหมสมมุติว่าแม่หิวน้ำนะ
อืม
จากเมืองมาที่บ้านสิบสองโลแม่จะเอาเงินห้าบาทที่ซื้อน้ำนั่นแหละแม่เก็บไว้เพราะแม่คิดว่ามันยังมีอะไรที่ต้องใช้เงินห้าบาทตัวนี้
อื ม
หมายถึงว่าการใช้จ่ายของแม่ต้องตรงตรงเลยแยกไม่ได้พอวันหนึ่งที่ลูกจบนะวันที่ไอ้ไอ้คนกลางพยาบาลก็รับปริญญาวันนั้นลูกบอกว่าแม่ไม่ดีใจเหรอลูกชายจะรู้คนแรกเลยเขาบอกแม่เหนื่อยวันที่พวกเราจบนี่คือวันที่แม่เหนื่อยที่สุด
อืมทำไม?
คือ คือความเหนื่อยของเขาที่เขาให้เขาไม่ให้โอกาสตัวเองเหนื่อยเขาไม่ให้โตโอกาสตัวเองหยุดเขาหยุดไม่ได้ป่วยไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ถ้าเหนื่อยแล้วไม่มีอะไรไปต่อ
อ๋อ ครับผม
แล้วพอมาถึงวันที่เขาจบเหมือนร่างกายเราอนุญาตให้ตัวเองเหนื่อย
อืม
จริงนะป้าป้าวันนั้นเนี่ยป้าเหนื่อยจนป้ายกแขนขาไม่ขึ้นเลย
ป้าขออนุญาตจับมือหน่อยครับ
จริงๆป้าป้าป้าเหนื่อยป้ายอมรับตัวเองว่าทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้แต่ลูกชายมันจะเข้าใจว่าร่างกายแม่ยอมให้แม่เหนื่อยแล้วยอมให้พักแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ อื ม ครับผม
แล้วมันไม่ใช่ธรรมดามาถึงตอนกลางคืนต้องดูแม่อีกเพราะแม่ป่วยติดเตียง
อืม ครับผม
ค่ะพอแกเสียไปปุ๊บนี่แหละนี่ได้มารื้อฟื้นในพวกนี้นี่
ครับผม ผมกำลังน้ำตาคลอเบ้าอยู่นะ ผู้ชมครับ <laughs> กำลังน้ำตาคลอเบ้าอยู่นะครับ
มัน
<laughs>
ปะมันมันเป็นอย่างนี้นะบางคนป้าไม่รู้นะว่าชีวิตใครเป็นไงแต่ป้าเป็นคนที่ป้าไม่เคยใช้คำพูดว่าเปลืองภาระฟุ่มเฟือยกับคนเป็นพ่อเป็นแม่คือป้าเต็มที่แม้กระทั่งสามีดีกันไม่เคยทะเลาะกันเต็มที่พอวันที่เขาไปคนเขามาถามป้าว่าทำไมป้าไม่เห็นมีน้ำตาอะไรเลยคือป้าป้าดีต่อกันตลอดอะไรต่อกันตลอดจนไม่มีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้กันก็คือเหมือนกับว่า
อื
เหมือนกับว่าให้ให้ทำเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตอ่ะ
ครับผม
อืมป้าจะคิดอย่างนี้แล้วกับพ่อกับแม่บางคนเขาบอกว่าแต่ก่อนกล้วยหอมแพงมากร้อยกว่าบาทป้ายังกล้าซื้อมาแขวนไว้ให้พ่อพ่อแกชอบแม่แกชอบอะไรต่ออะไรต่ออะไรคือเราให้เขาจนมาทุกวันผู้พี่บอกทำไมแม่ไม่พี่ไม่เคยเห็นเองไปวัดเลยคือหนูเต็มที่กับแม่ตอนแม่อยู่แล้วแล้วถ้าไปตรงนี้มันเป็นแค่พิธีกรรมแต่ถามว่าหนูไปไม่ไปออกพรรษาเข้าพรรษาหนูไป
ครับผม
แต่ถ้าว่าไปทุกวันพระอะไรนี่คือไม่ได้ไป
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันดึงเรามาหมด
อืม
แล้วก็หลานด้วยแล้วที่บ้านขายของด้วย
ครับผม
<laughs> ป้าสนุกสนานของป้านี่แหละ
ผู้ชมครับ คุณป้านี่เป็นยิ่งกว่าหนังสือเดินได้นะ ไม่มีตำราเล่ม เล่มไหนสอนดีเท่านี้นะ
มัน ป้าป้าว่าบางทีชีวิตมันต้องเอาตัวเราไปลองเมื่อเราไปลองแล้วเราจะเรียนรู้อย่าลูกชายสิ่งหนึ่งที่ลูกชายบอกว่าเขาบอกว่าแม่ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะเพราะฉะนั้นแม่อย่าถามพี่เวฟว่าอันไหนผิดอันไหนถูกเพราะว่ามันต่างวาระต่างการคือให้แต่เราทำ
ครับผม
ผลมันเกิดขึ้น
อืม
คือคือลูกชายเป็นคนที่อยู่กับแม่เยอะที่สุด
ครับผม
คุยโทรศัพท์ไปได้ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะคุยแบบไม่มีหยุดป้าป้าเป็นเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับผม
แต่อย่างลูกสาวในเวลาของเขามันไม่ค่อยมีเนาะพยาบาลเขาก็ไอ้ไหนเขาเหนื่อยเขาเวรเขาอะไรใช่
ทำเวรเนาะ ครับผม
ลูกสาวคนเล็กนี่ก็ธรรมดา
ครับผม
คือป้าเลี้ยงลูกมาไม่ได้เลี้ยงแบบให้ให้เขาแบบว่าเทิดทูนเรากลัวอะไรเราลูกจะรู้สึกเหมือนป้าเป็นเพื่อนมากกว่า
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นในลักษณะนั้นและป้าไม่เคยคิดว่าเอาความเป็นแม่ไปบังคับเขาเองต้องอย่างนี้นะฉันเป็นแม่เองต้องอย่างนี้ไม่ป้าจะให้เขาพูดออกมาถ้าเขาอยากทำอะไรเหมือนลูกคนเล็กเขาเรียนเรียนไปเขาอยากไปญี่ปุ่นป้าบอกว่าแม่ไม่ให้ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าภัยธรรมชาติเยอะแล้วถ้าเกิดเงินเดือนขนาดนั้นน่ะมันไม่จำเป็นเลยเราอยู่ตรงนี้เราก็อยู่ได้หนูไม่ต้องไป
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่แม่ว่าคนที่ไปไม่ดีนะแต่แม่ว่าหนูมีทางเลือกที่อยู่ตรงนี้
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าแม่ไม่ให้หนูไปหนูเปลี่ยนแผนการเรียนนะตอนแรกเขาเรียนอาหารเขามาเปลี่ยนเป็นโลจิสติกชั้นปวส
ครับผม
ป้าก็ยอมเขานะ
อืม
ก็บอกว่าทำไมต้องต้องเปลี่ยนหนูอยากได้อะไรที่เราก็เลยคิดไปว่าเอาอาหารขนมถ้าเขาทำได้ไอเรียนโลจิสติกเกี่ยวกับการขนส่งมันก็มาช่วยเสริมกันได้
ครับ
ป้าก็เลยอ้าวไม่อนุญาตแล้วสักพักเขาบอกว่าหนูขอไปทำงานนะวันที่เขารับใบประกาศตอนเย็นบริษัทโทรตาม
ครับ
ไปเลยไม่ได้อยู่ดูอะไรเลย
อ๋อ <chuckles>
แล้วถามเขาว่าวันก่อนถามเขาว่าหนูหนูจะมาอยู่บ้านไหมบอกมาเมื่อวันที่หนูมีทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูไปลงแล้ว
ครับผม
ตามที่หนูตั้งใจไว้หนูจะกลับก็เลยปล่อยพี่ชายเขาบอกปล่อยแม่ปล่อยก็เหลือคนกลางคนกลางก็คนกลางนี่จะเหมือนคนเล็กเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเขาเขาติดบ้านเป็นคนติดบ้าน
ทำไมครับ? อ๋อ
อันนี้ก็คือเขาจะย้ายมาวันที่ วันที่สองมาบรรจุที่บ้านไพร
ครับผม
บ้านไพรอำเภอปราสาทแต่ก่อนเขาอยู่หนองคนาแล้วมันไกลเกินไปเวลาป้าจะไปมาหาสู่ก็ลำบากเนาะ
อืม ครับผม
ก็เลยพอได้มาบรรจุที่นี่ก็เออดีใจ
อืม
ก็เลย
ไม่ไกลเท่าไรเนาะ
ไม่ไม่ไกลตรงนี้เองออกจากบ้านทมอไปนี่ก็เข้าเลยตรงบ้านเชื้อเพลิง
ครับ ครับผม